สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมเก่ง FN อาสาขา ปีใหม่ฟ้าแปด โอ้โหมากับในแบบใหม่ของเราเลยวันนี้ นิสสันนาวาร่าโฉมใหม่ล่าสุด มาติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ มาดูกันดีกว่า นี่เห็นเลยโฉมใหม่หน้าใหม่โอ้โหสวยจริง นี่ป้ายแดง เห็นเลยนะ
โอ้โห
ป้ายยังแดงอยู่เลย
แล้วลูกค้า VIP ด้วยใช่ไหมพี่
ลูกค้า VIP ด้วยครับเป็นลูกค้าเก่าแก่ของเราด้วยนะ
ลูกค้าเก่าของเราเลย
ฮะเรามาดูก่อนเลยนะ ข้างในนี่พลาสติกนี่ยังห่อยังนั่นอยู่เลย วันนี้ที่ลูกค้ามาเลือกนะ
ใช่
นี่ติดตั้ง scuff plate นาวาร่าโอ้โหเงาวับกริบเลย
กันรอย
กันรอยนะครับแล้วก็นี่เลยงานเข้ารูปแบรนด์ QJ นี่ครับหัวหมุด หน้าโลโก้ QJ ชัดเจนนะครับ
นี่
สีดำด้ายแดงข้างในนี่ลึกสุดซอย นะครับสุดๆเลยนะครับ
สุดๆเลยนะ
นี่นะครับแผ่นกันลื่นรีดร้อนสัญลักษณ์ QJ แท้ๆชัดๆพื้นผิวตัวนี้เป็น
อือฮึ
PU ข้างล่างนี่ เป็น XPE นะครับตรงนี้ข้างในนี่นะ
อือฮึอือฮึ
หนา2ชั้น หนา
13
2ความหนาของเขาเนี่ยเป็น2ชั้นหนา13มิล
ใช่
นะครับไม่เก็บกลิ่นเรื่องของฝุ่นไม่มีแน่นอนนะครับทำความสะอาดง่าย นี่นะครับด้านหลังขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆอย่างนี้เลย
หนักเลยนะ
นี่นะครับสุดๆถึงตรงนี้เลย
อ่าฮะ
นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเราดูแผ่นกลาง เย็บเป็นชิ้นเดียวติดเลยนะครับไม่มีโอกาสที่แบบฝุ่นหรืออะไรจะเข้าตามซอกตรงนี้ไม่มีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกข้างหนึ่งกัน
ครับ มาดูนะเนี่ย รีวิว2คันเลย
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคันนะอีกคันหนึ่งเขาก็มาทำ ติดตั้งผลิตภัณฑ์กับเราด้วย
ปูพื้นด้วย
นี่นะครับโอ้โห สวยๆเลยนี่นะครับด้านคนนั่งข้างนะครับขึ้นขอบขึ้นข้างด้านใน สุดๆเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
สียอดนิยมนะดำด้ายแดงเปิดศักราชมาใหม่นี่มากับรถรุ่นใหม่ป้ายแดงเลย
นี่ครับ
นี่นะครับของแท้นี่ ป้าย QJ อย่างนี้สินค้าลิขสิทธิ์แท้แน่นอนจาก QJ มั่นใจได้แล้วคือตัวแทนจำหน่ายใหญ่สุดนะครับแล้วการรับประกันได้เลยว่าสินค้าเรามีรองรับเกือบทุกรุ่น เข้ามาหาแทบไม่ต้องรอกันเลย นี่นะครับขึ้นขอบขึ้นข้างกันเต็มๆสวยๆเลยครับ
สวยๆอย่างนี้นะครับ
นี่นะครับ scuff plate สองข้างติดเนี่ย
นี่ครับ
เงาๆเลยนะครับ อยากได้รุ่นไหนอยากได้อะไรติดต่อมาหาเราได้เลยนะ นี่นะครับ
อ๋อนี่ก็ อ่ะ
นี่นะฮะนิสสันนาวาร่าโฉมใหม่
ฝากด้วย
สวยๆเลย นะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะปีใหม่ฟ้าใหม่เข้ามาหาเราสินค้าเรามีรองรับเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อกับผมคิวเจ รับรองนะครับว่าปีนี้เราจะอัดแน่นอัดเต็มยิ่งกว่าเดิมอีกแน่นอนทุกสินค้าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ชมกันอีกเรื่อยๆยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ